เราก็จะถ่ายให้ดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นทางที่จะเข้าอุดรธานีค่ะ อันนี้เราสตาร์ท ห่างจากที่ดินน่าจะประมาณสัก สอง สองโลได้ไหม โลสองโลเนาะ ประมาณโลสองโล
ยี่สิบเจ็ดโล
หมายถึงว่าจากตรงนี้ไปที่ดินอะ
อ๋อครับ
ประมาณโลสองโล
สองโล
ก็คืออันนี้จะเป็นเส้นที่ว่าเราจะไป เข้าเมืองอุดรนะคะ แต่ว่าที่ดินที่เราขายเนี่ยจะอยู่ขวามือนะคะ อยู่ขวามือ ค่ะ อยู่ขวามือมีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สอง งาน สิบเก้า ตารางวานะคะ อยู่เยื้องกับปั๊ม แอล พี จี ค่ะ โอ้โห ตะวันสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อ่า เราตรงไปก่อนนะคะ
แจ้ไว้นี่ตรงนี้บอกว่า
อ่า ไปเลย ตรง ตรงเสานู้นนะคะ เยื้องเยื้องเสา ที่ดินของเราจะอยู่เยื้องๆเสานะคะ อันนี้เขตรับผิดชอบสภ.เมืองอุดรธานี ก็คือที่ดินของเรานะคะ จะอยู่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ อยู่ตำบลหนองไผ่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นเลย บรรยากาศตอนเย็นนะคะ อ่า ตรงไปอีกยังไม่ถึงค่ะ ตรงนี้ไม่มี จะมีตรงเสานั่นแหละ ใช่ จะมีอยู่ตรงที่ดินเราจะอยู่ใกล้ๆเสาไม่ไม่เกิน
ขวา ขวาตะเลือดตะเลือดขวา ขวาตะเลือด
ตะเลิดใช่ไหมตะเลิดภาษาโคราชแปลว่าเลยนะคะ
ครับขวาตะเลือด ครับ เลยครับ
ใช่ อันนี้ภาษาโคราชวันละคำ คำว่าตะเลิดแปลว่าเลย
เลยเลย
<laughs> ลองพูดมาสิ รู้หมดนะ
อ่า
อืม ไหนลองพูดดูดิ
พอแล้วพอละ
<laughs> พูดภาษาโคราชวันนี้คำอ่า
นี่นี่ถึงละตรงนี้ ถึงละถึงละ
นะคะ เราก็จะ ใกล้กับที่ดินของนายแล้วนะคะ อันนี้เราต้องเลยเสาตรงนั้นไป
นี่ไงเนี่ยนี่ไงนี่
อ่า
เนี่ย
โอเค อยู่เยื้องๆกันกับปั๊ม แอล พี จี นะคะ ใช่ ก็ อ่า อันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้มีเสาใช่ไหม ยังไม่ใช่ของนายจะเยื้องกับปั๊ม
ครับ
แอล พี จี แต่ว่านี่ไงปั๊ม แอล พี จี นะคะ อันนี้คือที่ดินที่เราขายอยู่นะคะทุกคน ก่อนจะถึงที่ดินถ้าเข้าจาก เอ่อ ที่เราจะเข้าไปเมืองอุดรเนี่ย ก็จะผ่านปั๊ม แอล พี จี นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตเลยว่าพอผ่านปั๊ม
ตรงไหนวะ
แอล พี จี เนี่ย ที่ดินที่เราขายอยู่ก็คือจะอยู่ขวามือนะคะ อยู่ขวามือตรงนี้ โอเค
นี่เปล่านี่